สวัสดีค่ะ SC เล็กนะคะที่ปรึกษาการขาย Mazda อุบลพิจิตรเพชรเนาะสำหรับวันนี้นะคะเล็กอยู่กับเจ้า Mazda CX-8 นะคะซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาตระกูล CX ของเราเลยสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกของเล็กก็ว่าได้อาจจะยังเขินๆกล้องนิดนึงก่อนหน้านี้ ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะได้ชมคลิปรอบคันกับที่ปรึกษาการขายท่านอื่นมาบ้างแล้วแต่คลิปนี้ เล็กจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องของ CX-8 ในส่วน CX-8 จำแนกออกมาเป็น 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้น เป็นรุ่น XDL ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,899,000 บาท และคันนี้ รุ่นท็อปสุด เครื่องยนต์ 2.2 XDL EXCLUSIVE ราคาค่าตัว 2 ล้านกับอีก 69,000 บาท ขนาดเครื่องยนต์ 2.2 คันนี้จะให้แรงม้า ที่ 190 และแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบ และพิเศษที่สุดสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 XDL EXCLUSIVE คันนี้ ยังเป็น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ด้วย และพิเศษมากไปกว่านั้น เจ้าคันนี้สามารถลุยน้ำได้ลึกอีกด้วย เพราะ ถูกยกเอาสมองกลพื้นมาไว้ที่สูงแล้ว มาดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันค่ะ เริ่มต้นจาก น้ำมันเบรก ถัดมาจะเป็นในส่วนของ น้ำยาทำความสะอาดกระจก ก้านวัดน้ำมันเครื่อง ที่เติมน้ำมันเครื่อง หม้อน้ำจริง หล่อเย็น ตำแหน่งของไส้กรองอากาศ แบตเตอรี่ ซึ่งรับประกัน 1 ปี 20,000 กิโล และฟิวส์ นี่เป็นข้อมูลภายในห้องเครื่องโดยสังเขปนะคะ สำหรับตอนนี้ในส่วนของ Mazda CX-8 เอง เราจะจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกมากๆเพียงแค่ 1.99% เท่านั้น และยังมากไปกว่านั้น ในส่วนของการรับประกันตัวรถ เรายังเพิ่มจากการรับประกัน 3 ปีเป็น 5 ปี 100,000 กิโลเมตรเป็น 150,000 กิโลเมตรด้วย พร้อมด้วยประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance รับประกันให้ที่ 1 ปี เคลมเร็วเคลมไวที่ศูนย์บ้านเราเอง หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเล็กได้ที่เบอร์โทร 0898465720 ID Line LEXCUB ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วพบกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ